มาเร็วมาวันนี้ เราต่อยหมัด เพิ่มหมัดชุดขึ้นมาอีก 5 6 5 6 9 โอเคไหม
โอเค
เตรียมตัว
มาชุด
หมัดชุดหมัดชุด
บัตรครับมันมีหมัดชุดทั้ง12ไหม
นี่เดี๋ยวให้ฝึก
โอเค
โอ้ปึ้ง ปึ้งปึ้ง
ไป
ฮึบบิด บิดครั้งเดียวปั้งปั้งปั้ง
ต่อย3 ครั้งเหรอ
ไม่บิดบิด
อ๋อ
ปั้ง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 
ต่อย สี่ครั้งใช่ไหม
ใช่บิด ปั้ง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  <laughs> แบบนี้ใช่ โอเค again ขายืนกว้างหน่อย ขยับมาฝั่ง
โลตัดสิ
เอาบิด อึ๊บปังเอาไหมบิดปัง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  ปังดีกำหมัด แน่นๆเอาไหม again please ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งเอาไหมเอา อึ๊บ บิดปังปัง เอาไหมตั้ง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 นี่ ปัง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 แบบนี้โอเคไหมฮึบปัง บิด ปัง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 ปึ้ง ดี เอาไหมให้แม่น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 เอาไหม again อึ๊บ ปุ้ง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  ดีมากเหยียบ กูด อึ๊บบิดตั้ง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 ปุ้ง ดีเจ็บไหม
เจ็บอยู่
เจ็บนี่อ่ะ
เจ็บนิ้ว
เอาใหม่เอาใหม่
นิ้วก้อย
หักกำให้แน่นเอาใหม่ again อึ๊บปุ้ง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 ดี ดีมาก step back step back การมวยเหมือนเดิม บิดอึ๊บ ฮิปปัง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 ปึ้งดีกูดเจ็บเหรอ พันมือไหม
ก็แล้วแต่กัน ไม่ถ่ายคลิปต่อเลยบอย
ฮะ
ไม่เป็นไรถ่ายคลิปต่อเลย
เหรอ เจ็บไหม
ก็ต้องทนอ่ะต้องฝึก
เอา เดี๋ยวมือมันบาดเจ็บ พันเนาะ เนาะ
ไม่
เอามา
ทุกคน
ต่อยเบาๆก่อนบิดฮิปปุ้ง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 ฮิปปุ๊กแบบนั้นแหละ ฮึบ
ต้องต่อยนะต่อย
ต่อยแรงได้อ่ะ พอประมาณปึ้งฮิปปัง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 ปึ้ง อย่างนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
โอเค ฮิปปัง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 ปุ้ง step back เกนฮิป ปุ้ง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 มือจะตกป้องกันดีๆฮุก ฮิป ฮิป ปุ้ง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  step back เจ็บเหรอเอามือ
นะ
นิ้วโป้งอยู่ในนี้ไหมเนี่ยไม่ได้อยู่เนี่ยใส่ เอานิ้วโป้งใส่ในนี้
เพิ่งรู้ว่ามันมีรูในนี้
โอ้ ทำไม
ผมใส่มาเป็นปีแล้วผมยังไม่รู้เลย
อ้าวไม่อ้าวฮิป ฮิป ปุ้ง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  ดีมากเจ็บไหม
แต่ว่าพอใส่มันก็ไม่ได้ช่วยต่อย
มันไม่ได้ช่วยต่อยแต่มันเก็บมือไว้ ไม่ให้ระบาดเจ็บ เอาเกณฑ์ ฮิป ปุ้งปุ้ง ตุ้งเอาไหมเอามาฮิป ปัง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 ปุ้ง ดีมาก ยืนกว้างๆฮิป เอาดักติดเอาฮิปปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง ปุ้งเอา20ชุด
เอาเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์เร็ว
เอาฮิป
ป๊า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 ครับครับครับ อีกกี่วัน ผมจะได้หมัดใหม่
อีก อาทิตย์หน้า โอเคไหม
โอเค
เอาฮิป
อ๋ออาทิตย์หน้าก็พรุ่งนี้
เอาฮิป ปุ้งปุ้ง เอาไหมเอาไหมฮิป ปุ้งปุ้ง ต่อเนื่อง ฮุก step back หมดฮิป ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้งต่อเนื่องฮิปปัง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  ฮิป
โอเคมา
ปุ้ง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 ดี step back กำมัดแน่นๆฮิป ฮิป ตุ้งตุ้งตุ้งเอามาฮิป ตุ้งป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 ุ้งดี step back ฮิป ปุ้ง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  ปุ้งดี step back ดีมาก ฮิป ปุ้ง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 
กี่ครั้งละ
สี่ละ
อ๋อ
ฮิป
สี่ครั้ง
ปุ้ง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 นี่ห้า ฮิป ปุ้ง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  ปึ้งหก ห้าฮิป เจ็ด ฮิป แปด ฮิป เก้าอย่าลืมเอามา ฮิป เอาไหมฮิป เอาไหมฮิปไหมเอาไหม ปุ้ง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  step back ยืนขากว้าง
เอ็ด
ๆเอาเร็วยืนขากว้างๆเลย ขยับมา เออนั่นแหละ
ลดน้ำหนักboystar
ฮิป ปุ้งปุ้ง ปุ้งตุ้งปุ้ง สองเอาฮิป ปังปังปัง ปังปัง ปัง13ยืนขากว้างๆขากว้างฮิป ปุ้ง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  สี่ step back ฮิป ปุ้งตุ้งเอาฮิปปุ้งปุ้ง15เอาไว้แม่นแม่นดิแม่นแม่น ฮิป ปุ้ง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 16ดีมาก ฮิป ตุ้ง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 7ฮิป ปุ้ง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 8ดี ฮิป ปึ๊บ ฮิป9ต่อเนื่องฮิป
ครั้งต่อไปครั้งที่10อ่ะ
ฮิป ปุ้ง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  one two
อ่ะ
one two
20แล้ว
ครบแล้ว one two เสริมหน่อยเสริมหน่อย one two one two nine
one one
one two two nine one two nine two
one
one two nine two
nine
nine two two เอาไหม one two nine two one two nine two ไหนลองอีกที one two nine two ดีมากโอเค แท็กโอ้ย ไปกดปิดนะ
ดึงมือผม
เปิดออกสิ ได้ไหม